นะครับ ผมคิดว่าท่ามกลางการระบาดของโควิดในปัจจุบันนะครับพณท่านนายกรัฐมนตรี ได้กำชับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้ลงพื้นที่ปฏิบัติการเชิงรุก ในการที่จะควบคุมการระบาดของโควิดอย่างเต็มที่ ควบคู่กันไปกับการเร่ง การฉีดวัคซีนให้กับประชาชน และผู้ที่เกี่ยวข้อง อย่างเต็มความสามารถ เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าเราจะเร่งในการที่จะควบคุมการระบาดโควิดระลอกนี้ให้ได้โดยเร็ว และ เพื่อเป็นความสร้างความมั่นใจ ให้กับประชาชน และก็นักลงทุนผู้ประกอบการทุกภาคส่วน ได้มีความมั่นใจว่ารัฐบาลเองไม่ได้ ไม่ได้ละเลยนะครับได้มีการจัดเตรียม ทุนหรือเงินสภาพคล่องต่างๆจากพระราชกำหนดที่ได้กล่าวมา ผมเรียนสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับพระราชกำหนดที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเพิ่งกล่าวมาเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับห้าแสนล้าน ยังมีพระราชกำหนดในการ ช่วยเหลือฟื้นฟูผู้ประกอบการธุรกิจ ที่ได้จากโควิด สิบเก้า อีก สามแสนห้าหมื่น ล้านนะครับที่เรียกว่าโครงการซอฟท์โลน สองแสนห้าหมื่น ล้านแล้วก็พักทรัพย์พักหนี้ และยังมีอีกหนึ่งโครงการที่ยังมีอยู่นะครับบางทีเรายังไม่ได้ใช้เพราะองค์กรขนาดใหญ่หรือสภาพคล่องยังดีอยู่ของสถาบันการเงิน ยังมีพรบรักษาเสถียรภาพระบบการเงินและความมั่นคงของเศรษฐกิจของประเทศวงเงินอีก สี่แสน ล้าน รวมกันทั้งหมดคือ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น ล้านบาท ได้เตรียมไว้ ยามฉุกเฉินในยามวิกฤตครั้งนี้ ถ้าเอาหนึ่งแสนหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นล้านก็เทียบได้กับเมื่อปีที่แล้วประมาณหนึ่งล้านเก้าแสนล้านก็ไม่ได้น้อย กว่ากันนะครับเพราะเราอยู่ในขั้นตอนของ การที่ดำเนินการแก้ไขหรือมีความรู้และเริ่มมีวัคซีนเข้ามา ฉีดให้กับประชาชนและมีความรู้ในการที่จะควบคุมการระบาดได้อย่าง ระดับหนึ่งแล้วนะครับก็ให้ความมั่นใจกับประชาชนพี่น้องประชาชนได้ว่า รัฐบาล ในหน้างานก็ทำอย่างเต็มที่ที่จะควบคุม ในหลังบ้านการเตรียมการที่จะดูแลผู้ที่ได้รับผลกระทบก็เตรียมไว้ทุกภาคส่วน ด้วยพระราชกำหนดฉบับ ที่ได้เรียนในวันนี้ ฉบับที่ได้ออกมาก่อนหน้านี้และฉบับที่ได้ออกไว้เดิมในปีที่แล้วรวมกัน หนึ่งจุดสองห้า ล้านล้านบาทนะครับขอบคุณมากครับ